ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเริ่มจากการผสมน้ำก่อนนะครับ โดยน้ำที่ใช้วันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำอุ่นครับ แล้วก็จะใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ เราก็ใช้น้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องลงไปประมาณครึ่งลิตรก็คือห้าร้อยมิลลิลิตรนั่นเองนะครับเทลงไปเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำร้อนนะครับ เราจะเทน้ำเย็นลงก่อน เทน้ำร้อนทีหลังนะครับ
อ๋อ
โอเค ได้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ก็ เป็นสัดส่วนที่ใช้ในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ซองของเรานะครับ วันนี้เราจะทำการ Descale นะครับ ก็คือการล้างหม้อนะครับ ก็แกะมาเลยนะครับ หนึ่งซองสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ
อืม
นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ตัดเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาช้อนสักอันหนึ่งครับ คนให้เขาละลาย ด้านหลังนะครับ โอเค อันนี้สักแป๊บหนึ่ง นั้นนะครับ เราก็เปิดปุ่มให้เครื่องทำงานนะครับ เครื่องก็จะดูดน้ำเข้าไปในหม้อนะครับ ตัวผงตัวนี้เนี่ยก็จะไปการทำล้างคราบตะกรันที่อยู่ตรงข้างในนะครับ วิธีการนี้คือกดดึงน้ำนะครับ จนกว่าน้ำข้างในเนี่ยจะหมดนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ผมก็เป็นการเดนน้ำนะครับ
เราต้องกดปุ่มนี้
ก็สำหรับใครที่ใช้ภาชนะใหญ่ๆนะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาไม่มากนะครับ อาจจะให้ไม่เกินประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ผมแล้วก็อาจจะกดตัดนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะฮะจนกว่าน้ำจะหมดที่แทงด้านหลังนะครับ
หมดเอออืมมุมเนี้ยดี มันไม่ ปลอดภัย